พระบาทบัวบกเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานในอดีตต่างมุ่งไปบำเพ็ญเพียรแสวงวิเวกกัน ในอดีตเคยมีชื่อเสียงด้านเจ้าที่แรง เรื่องราวเกี่ยวกับผี เปรต และฤทธิเดชของอำนาจลึกลับต่างๆเกิดขึ้นที่นี่มากมาย พระบาทบัวบกตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่สวยสดงดงาม สงบเยือกเย็น อยู่ในระหว่างไหล่เขาภูพาน เป็นเนื้อที่กว้างใหญ่ สถานที่เป็นพระพุทธบาทนั้น ตั้งอยู่บนเขาประกอบด้วยศิลปะวัฒนธรรม วรรณคดีต่างๆ ตลอดทั้งภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ติดอยู่ที่เพิงหินเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดอุดรธานี เชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ได้เสด็จมาด้วยบุญญาฤทธิ์มาประทานรอยพระบาทไว้ เพื่อให้สาธุชนผู้มีความเลื่อมใสในพระองค์ได้กราบไหว้บูชา บริเวณวัดเป็นที่งดงามมาก มีพระลานหินกว้างใหญ่ และมีถ้ำมากมายหลายถ้ำ ช้างง่อนหินหลายแห่ง เป็นเงื้อมหินยื่นแผ่ออกมา ประดุจพญานาคแผ่เสียนพังพาน ให้ล่มเงาเหมาะแก่การเป็นที่พักบำเพ็ญเพียรทั้งนั้น ท่านพระอาจารย์บุญชอบใจที่นี่มาก ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ณที่นี้หลายครั้งหลายหนแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีศิษย์หน้าใหม่มารับการอบรม ท่านก็จะพามาพักจำพรรษาบ้าง หรือกลับมาแสวงหาความวิเวกบ้าง ในสมัยนั้นบ้านเมืองยังอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ น้ำประปาธรรมชาติก็มีสะดวกทั้งปี มีน้ำไหลตามร่องของหินภูเขา แล้วก็กระโจนลงมาเหมือนน้ำตก ผู้ที่มาพักก็สามารถดัดแปลงน้ำตกนั้นให้กลายเป็นน้ำประปาได้ โดยหาไม้ไผ่มาผ่าครึ่งตลอดลำ แล้วก็เซาะเอาปล้องกลางออก เพื่อให้น้ำไหลไปตามรางได้สะดวก แล้วก็เอาลำไม้ไผ่ที่แต่งดีแล้วนั้นไปรองรับน้ำที่พุ่งออกมาตามร่องหินนั้น ให้มันไหลไปเป็นประปาธรรมชาติตามรางไม้ไผ่ แล้วแต่จะต้องการให้หันเหไปทางใด น้ำใสมากเย็นเฉียบ มีน้ำไหลได้ตลอดทั้งปี ซึ่งเดี๋ยวนี้น่าเสียดายที่ไม่มีน้ำไหลอีกแล้ว เพราะแม้แต่บนเขาภูพานเอง ก็หาต้นไม้ใหญ่แทบไม่พบ แทบจะไม่มีป่าอยู่บนภูเขา กลายเป็นภูเขาหัวโล้นไปเกือบหมด ทำให้น้ำแห้งไปตลอดด้วย รอยพระบาทนั้นอยู่ท่ามกลางพระลานหิน ยาวประมาณ 2 เมตร กว้าง 70 เซนติเมตร ลึกประมาณ 60 เซนติเมตร เป็นที่ที่พวกพรานป่าได้มาพบ เนื่องจากเขาเหล่านั้นได้พยายามจะยิงสัตว์ แต่เมื่อสัตว์วิ่งมาที่ตรงกลางพุ่มไม้นี้ พรานตามมายิงเท่าใด ก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่พวกกวาง พวกเก้งนั้นได้ เมื่อตามกวางตามเก้งที่ถูกยิงมาถึงที่นี่ ก็เห็นว่าเมื่อมันมากินน้ำที่นี่แล้ว แผลทั้งหมดก็หายไปด้วย พวกพรานป่าเห็นความอัศจรรย์ จึงแหวกพงหญ้าเข้ามาพบรอยพระบาทนี้ ต่อมาได้มีการสร้างเจดีย์ครอบพระพุทธบาทหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายท่านพระอาจารย์ศรีทัตชาวนครพนม ได้เดินธุดงค์มาเห็น ท่านได้เคยบูรณะสร้างเจดีย์ที่นครพนมมาแล้ว ท่านมาเห็นพระบาทบัวบก รู้สึกเลื่อมใสมาก ท่านจึงพาญาติโยมมาสร้างเจดีย์ครอบพระบาทบัวบก ลักษณะเหมือนเจดีย์พระธาตุพนม สูงประมาณ1เส้น ยอดเจดีย์เป็นฉัตรทองเหลือง จึงแลดูงดงามยิ่งนัก เจดีย์ธาตุของท่านพระอาจารย์บุญ ก็ได้สร้างห่างออกมาจากเจดีย์พระบาทบัวบกเพียงเล็กน้อย อยู่ในลักษณะรูปพรรณสันฐานคล้ายคลึงกัน บริเวณพระบาทบัวบกยังมีรูปหินธรรมชาติอันงดงาม มีเรื่องเล่าถึงนางอุสาเป็นตำนานที่เล่าสู่กันมา แต่ทางพระธุดงคกรรมฐานได้พอใจพากันมาแสวงหาความวิเวกณที่นี้ตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ถึงแม้จะมีความแห้งแล้งอย่างไร แต่พระลานหินเงื้อมถ้ำยังคงอยู่ พอจะแสวงหาความสงัดวิเวกได้ สำหรับคำว่าบัวบกนั้น เป็นคำบอกชื่อพันไม้ดอกชนิดหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนนั้นเคยเกิดอยู่ตามพื้นดิน แต่ไม่ชอบน้ำ กล่าวกันว่ามีดอกสีขาวและลักษณะของกลีบคล้ายกลีบบัว แต่พันไม้ชนิดนี้ถูกคนทำลายได้สูญพันธุ์ไปเกือบหมดแล้ว ปัจจุบันนี้จึงหาดูได้ยาก เป็นพันไม้ที่คนภาคอีสานเรียกว่าต้นบัวบกหรือหัวบัวบกนั่นเอง สมัยก่อนที่หลวงปู่ได้ธุดงค์ไป ยังพบพันไม้บัวบกนี้มากอยู่ โดยเฉพาะรอบองค์เจดีย์ องค์ซึ่งหักโค่นลงแล้ว เหลือให้เห็นซากอิฐเป็นกองประมาณได้ตอนนั้นสูงประมาณ 8 เมตร มียอดทิ้งไว้มี3ยอดติดกัน ต้นบัวบกเต็มไปหมดขึ้นอยู่ตามซากเจดีย์ พอถึงฤดูแล้งใบและดอกก็จะตาย พอถึงฤดูฝน ต้นบัวบกก็จะผลิดอก สีขาวเต็มไปหมด ตามลักษณะของไม้ป่าที่มักจะมีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ตามพระลานหินในหุบเขาและป่าทางภาคอีสาน สำหรับบัวบกนี้ เมื่อมีคนไปบูรณะเจดีย์ ส่วนมากก็จะถางทิ้ง เพื่อความสะดวกในการก่อสร้างบ้าง ในการไปมาบ้าง ภายหลังจึงแทบจะสูญพันธุ์ไป หลังจากเสร็จพิธีบรรจุอัฐิธาตุของท่านพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธแล้ว หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านก็ออกธุดงค์วิเวกไปทางจังหวัดเลยและจังหวัดเพชรบูรณ์ ในแถบถิ่นที่หลวงปู่ธุดงค์ไปนั้น ในขณะนั้นยังเป็นป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์มาก มีภูเขาน้อยใหญ่เรียงรายกัน ดุจทะเลภูเขา ในเวลาตอนเย็น จะเห็นแสงพระอาทิตย์ส่องผ่านไปให้เห็นสีสันต่างๆกัน เหมือนคลื่นภูเขาเหล่านั้นกำลังตีฟองคะนองอยู่ในอากาศ บรรยากาศวิเวกชวนให้ภาวนา หลวงปู่ท่านได้เปรียบเทียบกับบรรยากาศยุคของเราว่า ในยุคหลังนี้แทบจะหาความสงบสงัดวิเวกทำนองนั้นไม่ได้อีกแล้ว เพราะได้มีรถยนต์เป็นยานพาหนะ จะไปไหนมาไหนก็รวดเร็ว การสงบจิตติดตามไปมิได้วังเวงวิเวกเช่นการเดินด้วยเท้าดังครั้งก่อนแล้ว หลวงปู่ได้เดินธุดงค์มาที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยโยมมารดาของท่านมีพื้นเพภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น จึงมีบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องคนคุ้นเคยอยู่มาก เมื่อหลวงปู่มาถึงท่านได้ทราบว่า บ้านญาติคนหนึ่งมีงานศพนิมนต์พระไปสวดมนต์หลวงปู่ก็ได้รับนิมนต์ไปในงานสวดมนต์ในครั้งนั้นด้วย หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านไม่คาดคิดเลยว่าการแวะไปเยี่ยมญาติและสวดมนต์ในครั้งนั้น จะทำให้ท่านถึงกับซวนเซลงแทบจะล้มทั้งยืน หลวงปู่ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดฟังว่าในวันนั้นท่านกำลังสวดมนต์เพลินอยู่ระหว่างหยุดพักการสวดมนต์เจ้าบ้านก็นำน้ำปานะมาถวายพระแก้คอแห้ง บังเอิญตาท่านชำเลืองมองไปในหมู่แขกที่กำลังนั่งฟังสวดมนต์อยู่ เพียงตาสบตาเท่านั้นท่านรู้สึกแปลบเข้าไปในหัวใจเหมือนสายฟ้าฟาดแทบจะไม่สมปดี หลวงปู่ท่านกล่าวว่าเพียงตาพบแวบเดียวไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านก็เซแทบจะล้ม เผอิญขณะนั้นท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมก็ได้รับนิมนต์ไปด้วยท่านคงสังเกตถึงอาการ หรือว่าท่านคงจะกำหนดจิตทราบเหตุการณ์ก็ได้ท่านจึงเข้ามาประคองหลวงปู่ไว้เพราะฉะนั้นหลวงปู่คงจะล้มจริงๆ ทางฝ่ายผู้หญิงที่นั่งอยู่ทางโน้นก็เป็นลมไปเช่นกัน คงจะเป็นอำนาจเกี่ยวข้องแต่บุพชาติที่มาบังคับให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น ท่านบอกว่า ในหัวอกเหมือนจะมีอะไรที่เกิดจากหนหลังแล้วหวนกลับมาเกิดอีก หลวงปู่สิงห์ท่านได้อธิบายให้หลวงปู่ทราบในภายหลังว่าการครั้งนี้เป็นนิมิตเนื่องจากบุพเพสันนิวาสซึ่งตัวท่านและสุภาพสตรีผู้นั้นเคยเป็นเนื้อคู่เกี่ยวข้องกันมาช้านานเคยบำเพ็ญบารมีคู่กันมาโดยเฉพาะ ต่อมาในภายหลังหลวงปู่ได้สารภาพถึงความในใจที่ตั้งปรารถนาพุทธภูมิ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมท่านอธิบายว่าเธอผู้นั้นก็คงได้ปรารถนาบำเพ็ญบารมีคู่กันมาเช่นกัน หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันนี้ที่เกิดกับหลวงปู่อีกองค์หนึ่ง ท่านไม่ระบุชื่อในระหว่างที่มากรุงเทพ ท่านเดินบิณฑบาตอยู่แถววัดสะปทุมหรือวัดปทุมวนาราม หลวงปู่องค์นั้นได้พบกับสตรีคนหนึ่งนั่งสามล้อถีบผ่านหน้าท่านไป สมัยนั้นในกรุงเทพยังมีรถสามล้อถีบอยู่ ท่านบอกว่าเพียงตาพบตาเท่านั้น ความรู้สึกมันก็ปราบไปทั้งตัวแทบจะวิ่งตามเข้าไป คราวนั้นพระเถระผู้ใหญ่ต้องให้สติและขังท่านไว้ในโบสถ์พิจารณาดับความรู้สึกอยู่นาน ด้วยการเจริญอสุภะจึงสำเร็จ คราวนั้นหลวงปู่องค์นั้นท่านเล่าว่า ท่านไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ เขาจะไปที่ไหนอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ใจมันวิ่งตามเข้าไป เมื่อพิจารณาแล้วก็ได้ความเช่นกัน ว่าเป็นคู่ที่เคยมีบุพเพสันนิวาสกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน อำนาจกรรมนั้นจึงมาประจักษ์แต่หากว่าบุญบารมียังมีในเพศพรหมจรรย์ท่านจึงปลอดภัยไปจากกรรมนี้ได้ นี่เป็นเรื่องของหลวงปู่องค์นั้น แต่สำหรับกรณีของหลวงปู่หลุยนั้นเกิดขึ้นรุนแรงมากกว่าหลวงปู่องค์นั้นหลายเท่านัก ที่รุนแรงมากเพราะหนึ่งเนื่องจากเป็นการปรารถนาพุทธภูมิเคียงคู่กันมา คือสร้างบารมีคู่กันมาจึงมีอำนาจรุนแรงมากอันนี้เป็นผลกรรมดีมาจากอดีตชาติ 2. ผลจากกรรมปัจจุบันเนื่องจากว่าฝ่ายหญิงที่ได้พบกับหลวงปู่องค์นั้น เมื่อได้พบกันแล้วก็จากกันไป แต่สำหรับหลวงปู่หลุยท่านต้องพบและประจันหน้ากันอีกหลายครั้ง หลังจากพบกันครั้งแรก นำซ้ำผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นผู้คุ้นเคยกันประหนึ่งญาติและมีความเกี่ยวข้องกันหลายชั้น ตั้งแต่ครั้งบิดามารดาเกี่ยวโยงกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน 3. เป็นเรื่องของรอยอดีตที่หวนกลับเป็นความหลังที่เกิดในชาติปัจจุบัน คือท่านคงเคยเห็นกันในสมัยเด็ก ฝ่ายหญิงได้ถูกส่งตัวเข้าไปศึกษาในพระนครตั้งแต่ยังเด็ก ได้รับการศึกษาขั้นสูงจึงแทบไม่ได้พบกันอีก เมื่อต่างก็เป็นหนุ่มสาวเมื่อกลับมาพบกันอีกครั้งท่านก็อยู่ในเพศบรรพชิตแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเป็นกุลสตรีแสนสวย เป็นรอยแห่งอดีตที่มาพบผ่านกัน จากเหตุการณ์ที่ถูกรอยอดีตทำร้ายในตอนนั้น หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเล่าย้อนให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ท่านรู้สึกเหมือนกับว่า หัวอกแทบจะระเบิด อกกลัดหนอง แต่ใจหนึ่งก็คิดมุ่งมั่นว่าจะบำเพ็ญเพศพรหมจรรย์ต่อไป หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เข้าใจในความรู้สึกของหลวงปู่หลุย ผู้เป็นศิษย์ใหม่ได้ดี ท่านจึงจัดการพาตัวหลวงปู่หลุย รีบออกจากหล่มสักไปโดยเร็วที่สุด หลวงปู่หลุยท่านกล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า ไม่ใช่เป็นการพาตัวมาอย่างธรรมดา แต่เป็นการควบคุมนักโทษ ผู้หนีออกมาจากมารที่รบกวนหัวใจแต่โดยเร็ว หลวงปู่ท่านกล่าวว่า เป็นการเคราะห์ดีอย่างยิ่งที่บังเอิญเจ้าภาพที่หล่มสักนั้น ได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ไปร่วมในงานศพในครั้งนั้นด้วย หากไม่มีพระเถระช่วยให้สติปรับปรุง แถมยังควบคุมตัว ท่านว่าไม่ทราบว่าจะรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาได้หรือไม่ หลวงปู่ได้เห็นประจักษ์ในตอนนั้นว่ามาตุคามเป็นภัยแก่ตนอย่างยิ่ง หลวงปู่ระลึกถึงครั้งที่พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่าควรปฏิบัติต่อมาตุคามเช่นใด พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าไม่ควรมอง ถ้าจำเป็นจะต้องมองก็ไม่ควรพูดด้วย ถ้าจำเป็นจะต้องพูดด้วย ก็ให้ตั้งสติ พระพุทธองค์ตรัสบอกขั้นตอนปฏิบัติต่อมาตุคามเป็นลำดับลำดับไป แต่นี่หลวงปู่ของเราเพียงโดนขั้นแรก คือมองแค่นั้นก็ถูกเปรี้ยงเสียแล้ว ท่านว่าถ้าเป็นนักมวย เพียงขึ้นเวทียังไม่ทันต่อย ก็ถูกน็อกแบบไม่เป็นท่า หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ท่านเป็นศิษย์รุ่นผู้ใหญ่ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่หลวงปู่มั่นท่านไว้วางใจมากที่สุด โดยท่านมอบภาระการปกครอง พระเณรสายกรรมฐานให้หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมดูแล ขณะที่หลวงปู่มั่นท่านปลีกตัวออกไปแสวงวิเวกอยู่ที่เชียงใหม่ เป็นเวลานานถึง 12 ปี หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ได้เห็นศิษย์คนใหม่แสดงกิริยาน่ากลัวว่าจะพ่ายแพ้อำนาจของกิเลส ถ้าเป็นนักสู้ก็ยินยอมจะให้เขายกกรีธาพาเข้าสู่ที่ประหารชีวิตแต่โดยดี ไม่พยายามฝืนต่อสู้แต่อย่างใด ท่านจึงได้ควบคุมนักโทษหัวใจผู้นั้นให้รีบหนีออกจากหล่มสักโดยเร็ว เรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ได้พาศิษย์ก็คือหลวงปู่หลุยจันทสาโร ออกมาจากสถานที่เกิดเหตุ คือเมืองหล่มสักโดยเร็วที่สุด เที่ยววิเวกลงมาตามป่าตามเขา และเร่งทำตบะความเพียรอย่างหนัก หลวงปู่สิงห์สนับสนุนให้หลวงปู่อดนอนอดอาหาร เพื่อผ่อนคลายความนึกคิดถึงมาตุคาม ให้เร่งภาวนาพุทโธพุทโธอย่างถี่ยิบ ขณะนั่งข่มขันเพื่อตัดกระแสความคิดนั้นออกจากใจให้ได้ เคราะห์ดีที่หลวงปู่ไม่ปล่อยใจให้เตลิดออกไปตามนิมิต ซึ่งแทนที่จะยอมศิโรราบตามเคราะห์กรรมที่มีอยู่เช่นนั้น เพราะเคยมีกรรมต่อกันมาเช่นนั้น เพียงแค่มองเห็นก็มืออ่อนเท้าอ่อนยอมตายง่ายๆ แต่หลวงปู่กลับเข้าหาครู เชื่อครู เล่านิมิตถวาย ท่านพระอาจารย์สิงห์ได้ใช้โอกาสนั้นอบรมเฆี่ยนตีอย่างทันควัน หลวงปู่ท่านกล่าวในภายหลังว่า เมื่อตัวท่านได้ผ่านเหตุการณ์อันน่าสยดสยองได้แล้ว พอมองย้อนกลับไปจึงคิดได้ว่า ผู้ที่มีญาณซึ่งสามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ดี หรือเห็นภาพในอนาคตก็ดี หากผู้ล่วงรู้อดีตอนาคตนั้นไม่มีคุณธรรมมั่นคง แข็งแรง ก็อาจจะเกิดผลเสียขึ้นได้ เมื่ออยู่ดีๆ ก็ไปรู้ว่าเคยชอบเคยรักกับใคร ก็จะลำเอียงไปตามนั้น ถ้าพบว่ามีเรื่องผูกพันกันโกรธกัน ไปรู้เข้าก็จะยุ่งแน่ ดังเช่นเกิดญาณรู้อยู่ คนนั้นเคยมาข่มเหงเราฆ่าเรา พอรู้เข้าในชาตินี้ กลับอยากจะอาฆาตเตรียมตัวที่จะไปข่มเหงเขาฆ่าเขาตอบแทนอยู่เรื่อยๆ นี่แหละท่านจึงไม่ให้ปุถุชนคนกิเลสหนาปัญญาหยาบ ได้ล่วงรู้ถึงอดีตรู้ถึงอนาคตด้วยจิตยังมีริษยาอาฆาตโกรธแค้นต่อกันอยู่นั่นเอง ในปีพ.ศ. 2474 เป็นพรรษาที่ 7 ของหลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านได้ติดตามหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านเหล่างา แต่เดิมเป็นป่าช้าบ้านเหล่างา ปัจจุบันก็คือวัดป่าวิเวกธรรมวิทยารามในเมืองขอนแก่นนั่นเอง ในช่วงปลายปีพ.ศ. 2470 ถึงปีพ.ศ. 2481 รวม 12 ปี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้ปลีกตัวออกจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ไปแสวงหาความวิเวกที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมอบหมายให้หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เป็นผู้นำพระเณรสายกรรมฐานในภาคอีสาน หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมได้จัดตั้งกองทัพธรรม แล้วแบ่งพระออกเป็นสาย แล้วก็แยกย้ายกันออกสั่งสอนประชาชน ให้รู้จักหลักพระพุทธศาสนาที่แท้จริง คือให้ประชาชนชาวบ้านเลิกถือผีไถ่ผีฟ้าผีปู่ตา หันมารับพระไตรสรณคม ให้รู้จักไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีล รู้จักการภาวนา ซึ่งการเผยแผ่ธรรมในครั้งนั้นได้ผลดี ก่อให้เกิดวัดป่าหรือวัดกรรมฐานขึ้นมากมาย ช่วงนั้นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม กับพระน้องชายของท่าน ก็คือหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล พักประจำอยู่ที่วัดป่าบ้านเหล่างา ซึ่งอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น วัดป่าบ้านเหล่างาในสมัยนั้นยังเป็นศูนย์รวมของบรรดาพระกรรมฐาน มีพระกรรมฐานมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก ในปีพ.ศ. 2474 หลวงปู่หลุยจันทสาโรได้เข้าร่วมกับกองทัพธรรม ท่านได้มาพักจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ที่วัดป่าบ้านเหล่างา ในตัวเมืองขอนแก่นดังกล่าว หลวงปู่องค์อื่นๆที่ร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย ได้แก่หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ชอบฐานสโม และหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเป็นต้น ในปีพ.ศ. 2475 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพเวที เจ้าคณะมณฑลนครราชสีมา ได้บัญชาเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2475 ให้พระกรรมฐานที่ชุมนุมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนำโดยหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม และหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อร่วมกับข้าราชการให้การอบรมสั่งสอนประชาชนให้เข้าใจในพระพุทธศาสนา ดังนั้นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล และคณะกองทัพธรรมได้ติดตามไปด้วยหลายรูป นอกจากหลวงปู่หลุยแล้วก็มีหลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรร่วมเดินทางไปด้วย ในปีพ.ศ. 2475 นั่นเอง พันตำรวจตรีหลวงชาญนิยมเขต กองเมืองสองได้ถวายที่ดินยกกรรมสิทธิ์ให้พระกรรมฐานสร้างวัด มีเนื้อที่ 80 ไร่ จึงได้ลงมือสร้างวัดขึ้นในที่แปลงนี้ ตั้งชื่อว่าวัดป่าสาลวันจนถึงทุกวันนี้ และหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นเจ้าวาดองค์แรก ในสมัยนั้นวัดป่าสาลวันจึงเป็นศูนย์รวมพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมท่านได้จัดพระสงฆ์แยกออกเป็นสายๆไปให้การอบรมสั่งสอนประชาชนได้ผลดีมากทำให้ประชาชนชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและตั้งตนอยู่ในพระไตรสรณคม เมื่อจวนจะเข้าพรรษาในปีพ.ศ. 2475 หลวงปู่สิงห์ท่านให้พระแยกย้ายกันออกไปจำพรรษาพร้อมทั้งสร้างวัดขึ้นใหม่ในที่ต่างๆ โดยหลวงปู่สิงห์จำพรรษาอยู่ที่ศูนย์กลางก็คือวัดป่าสาลวัน หลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโลได้รับมอบหมายให้ไปตั้งวัดกรรมฐานขึ้นอีกวัดหนึ่ง ที่ข้างกรมทหารตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชื่อว่าวัดป่าสัทธารวม หลวงปู่หลุยได้มาร่วมสร้างวัดแห่งใหม่นี้ในปีพ.ศ.
2475 ท่านจึงได้อยู่จำพรรษากับหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโลที่วัดป่าสัทธารวม หลวงปู่องค์อื่นๆที่จำพรรษาอยู่ด้วย มีหลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ภูมิทิตะธัมโม หลวงปู่กงมาจิระปุญโญเป็นต้น หลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโลเป็นหัวหน้าที่จะเทศอบรม โดยมีพระอาจารย์องค์อื่นๆ เป็นผู้ช่วยเหลือในการเทศอบรมประชาชนด้วย ทางด้านองค์หลวงปู่หลุยนั้น ท่านไม่ค่อยพูดกับหมู่พระเณร ท่านชอบอยู่องค์เดียว โดยท่านหากระต๊อบเล็กๆ ทำแคร่พักอยู่ที่ชายป่า ห่างจากหมู่เพื่อน แต่เวลาหลวงปู่ท่านพูดคุยกับญาติโยม ญาติโยมมักจะชอบใจในสำนวนโวหารของท่านมาก ด้วยท่านให้ความเป็นกันเอง ดังจะเห็นในบันทึกของท่านหลายแห่ง ที่แสดงถึงกุศโลบายของท่านในการเอาใจประชาชนว่า เพื่อจะให้ญาติโยมเข้าใจ หรือมีน้ำใจที่จะยอมฟังธรรมโดยง่าย จะทำพูดคุยธรรมดาให้เขารู้สึกคุ้นเคย เป็นกันเองก่อนแล้วจึงเทศ เมื่อคุ้นเคยเป็นกันเองแล้ว เขาก็จะตั้งอกตั้งใจฟังเทศการอบรมเป็นอย่างดี วิธีการของท่านนี้ทำให้ท่านเป็นกำลังสำคัญองค์หนึ่ง ที่ช่วยในการเทศนาอบรมประชาชนชาวบ้าน สำหรับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆ แต่ละองค์ได้แยกย้ายกันออกไปสร้างวัดกรรมฐานโดยรอบในจังหวัดนครราชสีมา เช่นหลวงปู่คำดี ประภาโส ท่านไปสร้างวัดป่าสแกราชที่อำเภอปักธงชัย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ ได้ไปสร้างวัดป่าบ้านใหม่สำโรง ที่อำเภอสีคิ้ว ตั้งชื่อวัดว่าวัดป่าสว่างอารมณ์ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ท่านไปสร้างวัดป่าบ้านมะรุม อำเภอโนนสูง วัดกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงเกิดขึ้นหลายแห่ง เรียงรายกันโดยรอบจังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเป็นคนละเอียดละออ เวลาอยู่กับครูบาอาจารย์องค์ใด ท่านจะมีบันทึกกล่าวถึงครูบาอาจารย์องค์นั้นๆอยู่เสมอ ในบันทึกปีพ.ศ. 2475 หลวงปู่ได้บันทึกเกี่ยวกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ไว้ดังนี้ว่า ท่านพระอาจารย์สิงห์เกิดปีฉลู วันจันทร์เดือน 3 อายุ 44 ปี พรรษา 23 ออกบวชอายุ 21 ปี นับในครรภ์ 10 เดือน อาจารย์มหาปิ่นเกิดปีมะโรง เดือน 4 วันพฤหัสบดี อายุ 41 พรรษา 18 ปท 5 เกี่ยวกับนิสัยครูบาอาจารย์ หลวงปู่ท่านบันทึกไว้ดังนี้ว่า ท่านพระอาจารย์สิงห์นิสัยเทศอธิบายธรรมดี ใจคอกว้างขวางดี เป็นคนสุขุมรักษาความสงบ เยือกเย็นดี เป็นคนหวังดีในศาสนาดี ชอบสันโดษ จิตอุทิศดีในศาสนา จิตอุทิศเฉพาะข้อปฏิบัติ น้ำใจเด็ดเดี่ยว ยกธรรมาธิฐานล้วน อีกแห่งหนึ่งท่านได้บันทึกเป็นเชิงวิจารณ์ว่า ท่านพระอาจารย์สิงห์กายวาจาใจเป็นอาชาไนย ลักษณะเป็นคนว่องไว ไหวพริบดี น้ำใจเด็ดเดี่ยว ทรมานคนได้ทุกๆชั้น ทั้งอุบายละเอียด เป็นคนราคะจริต เป็นนักพูด ชอบคิดอุบายธรรมต่างๆ ชอบมีหมู่เพื่อนมาก นิสัยพระโมคคัลลานะ มีความรู้ทั้งสมถะและวิปัสสนา ข้อวัดดีทั้งภายในและภายนอก ชอบโอโถง อดิเรกลาภมาก ไม่เอาแง่เอางอนแก่พุทธบริษัท ปัญญาเป็นคนทรมานคน เพ่งประโยชน์ใหญ่ในศาสนา กายวาจาใจปราบปลื้มมาก มักพูดตามความรู้ความเห็นของตน มักทรมานคนหนุ่มๆน้อยๆ บริษัทของท่าน เป็นคนแก่นสารในท่ามกลางบริษัท รู้จักชาติของคนที่จะดีหรือชั่ว ไม่กลัวต่อความตาย รู้จักเหตุผล อดีตอนาคตปัจจุบัน เป็นคนมั่นในสัมมาปฏิบัติ ฉลาดพูด ฉลาดพลิกจิต สมถะวิปัสสนา เมื่อออกพรรษาปีพ.ศ. 2475 แล้ว หลวงปู่หลุยจันทสาโร อยู่ในพรรษาที่ 8 ท่านเห็นว่ากองทัพธรรมมีกำลังแน่นหนาเพียงพอแล้ว หมู่เพื่อนสาธรรมิกที่อยู่ช่วยท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ก็มีอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง แต่ละท่านแต่ละองค์ต่างมีอุบายธรรมช่วยตนเอง และอบรมญาติโยมได้อย่างมั่นคง หลวงปู่ได้พิจารณาถึงตัวท่านเอง เห็นว่าแม้บรรดาญาติโยมจะพอใจในการมาฟังธรรม หรือปรับทุกข์ปรับร้อนในปัญหาการครองตนกับท่าน แต่ก็เป็นไปแบบทางโลกอยู่มาก หลวงปู่ท่านเล่าว่า เมื่อหวนระลึกถึงตนแล้วก็คิดว่ายังไม่มีภูมิธรรมที่จะทันหน้าทันตาหมู่เพื่อนได้ ด้วยความเพียรและอุบายยังอ่อนอยู่มาก หลวงปู่จึงดำริที่จะออกธุดงค์ไปปรารภความเพียรให้ยิ่งขึ้นไป ท่านได้กราบลาครูบาอาจารย์และเพื่อนสาธมิกตลอดจนศรัทธาญาติโยม แล้วท่านก็ออกธุดงค์ต่อไป